สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เราผ่านลาสเวกัสมาแล้วนะคะ ก็แวะเติมน้ำมันนะคะ ที่เมืองเล็กๆนะคะ ที่นี่นะคะ สังเกตว่ายังมีร่องรอยของหิมะนะคะ อากาศค่อนข้างหนาวเลยค่ะ ลมแรงมากเลยนะคะ หลังจากเติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขับรถมุ่งหน้าไปยังเมือง Reno นะคะ รัฐเนวาดานะคะ น่าจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเราขับไปเรื่อยๆนะคะ เหนื่อยก็จอดพักยืดเส้นยืดสายนะคะ อันนี้คือบรรยากาศในตัวเมืองนะคะ วันนี้อากาศดีเลยค่ะ ท้องฟ้าสวยงามนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปเลยค่ะ เราคิดว่านะคะ คืนนี้นะคะ น่าจะหาโรงแรมนะคะ พักนะคะ ถ้าเราขับต่อไม่ไหวนะคะ แล้ววันพรุ่งนี้นะคะ ถึงจะขับเข้าไปที่รัฐออริกอนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะคะ ว่าเราจะ ขับรถ ถึงบ้านวันนี้เลยหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ